สวัสดีครับกินดุ Challenge อี พี นี้เราอยู่กันที่ร้านช้อนหมูกรอบทาวน์อินทาวน์ครับชื่อร้านก็บอกแล้วว่าหมูกรอบชาชูก็คือเด็ดจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยต้องไปติดตามกันว่าตาลนะครับซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยแล้วเนี่ยจะยังคงสามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ได้หรือเปล่าและผู้ท้าชิงของเราเป็นใครเขาพร้อมที่จะล้มตาลจากตำแหน่งแชมป์หรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามกันครับแต่ก่อนจะพบผู้แข่งขันทั้งสองคนนั้นพบกับกติกาหลักกันก่อนได้เลยครับกติกา ในแต่ละแมตช์จะมีผู้แข่งขันทั้งหมดสองคนครับเราจะจับเวลาเพื่อให้ผู้แข่งขันรับประทานอาหารให้หมดและจะสิ้นสุดลงเมื่อผู้แข่งขันคนใดคนหนึ่งไม่สามารถทานอาหารหมดภายในเวลาหรือขอยอมแพ้ในกรณีที่ผู้แข่งขันทั้งสองคนนั้นทานอาหารไม่หมดเราจะวัดปริมาณอาหารที่เหลือในจานเพื่อตัดสินผู้ชนะในแมตช์นั้นผู้ชนะในแต่ละแมตช์จะได้เจอผู้ท้าชิงคนใหม่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดซีซั่น
ครับสวัสดีครับตาลอายุสามสิบสี่อาชีพโปรแกรมเมอร์ครับ ค่อนข้างท้าทายอยู่แต่ก็สู้เต็มที่ครับ <laughs> อร่อยครับแต่ก็เผ็ดพอสมควร แต่ก็ผ่านมาได้ <laughs> อย่างฉิวเฉียดครับผมจริงๆสูสีกับน้องเอ่อน้องภูมิมากเลย เอามั่นใจครับวันนี้หิวมากเลย <laughs> เต็มที่ครับเรามากินให้อร่อยด้วยกัน ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อหนำเลียบครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่อยู่ครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ คิดว่าน่าจะเป็นการการกินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ กินจนไม่มีตังค์เหลือแล้วครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็คิดว่าดุที่สุดคือการไปถ่ายรายการกับอาจารย์ไบร์ทครับ ก็คือตลอดกินตั้งแต่เช้ายันเย็นข้ามวันสามวันเลย ก็เฉยๆนะครับ เพราะแค่กินไปเรื่อยๆ ไม่ได้จ่ายเองแอ <laughs> ก็มั่นใจว่าอร่อยอ่าแต่ชนะไหมก็อีกเรื่องหนึ่งก็เมื่อกี้เมื่อกี้แชมป์เขาบอกกินให้อร่อยก็ก็เป้าหมายเหมือนกันก็กินให้อร่อยครับ หวังว่าเราจะได้ เจอกันกินไปเรื่อยๆนะ
กติกาเหมือนทุก อี พี นะครับก็คือจะเสิร์ฟอาหารทีละจานให้ทานภายในเวลาสิบนาทีนะครับ การแข่งขันจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อมีใครคนใดคนหนึ่งยอมแพ้หรือว่ากินไม่หมดนะครับถ้ากินไม่หมดทั้งสองคนจะมา เทียบจากปริมาณอาหารที่เหลือว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งอาหารจะเสิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีการเว้นช่วงบ้างตามระยะเวลาการทำอาหารนะครับ ก็จานแรกของเรานะครับก็คือเกี๊ยวกุ้งนะครับก็เป็นเสิร์ฟเสิร์ฟเนาะเดี๋ยวที่จะจับเวลาเริ่มนะบัดนี้เริ่มได้เลยครับ
ไป อืม
อร่อย
อร่อยเกี๊ยวหมูกุ้งปะ
เป็นก็น่าจะเป็นหมูตุ๋นกุ้งแต่เป็นเกี๊ยวกุ้งแหละก็คือ
หอมน้ำมันงามากเลย
อืม
เวลาผ่านไปแค่นาทีครึ่งนะครับหนำเลียบหมดไปแล้วนะครับตาลเหลืออีกสองลูกถือว่าอย่างว่าน้าจานได้เป็นเหมือน appetizer เล็กๆเนาะก็จะใช้เวลา ค่อนข้างจะง่ายหนึ่ง เนาะ อนุญาตให้เหลือผักได้เนาะ หรือจะกินผักหมดก็ได้นะครับเหลือไว้ก็ได้กัน ได้โอเคนะครับก็กินผักเหรอตาล
อยากกิน
โอเคก็ถือว่าหมดไปแล้วภายในเวลาสองนาทีทั้งคู่นะครับก็คือหมดไปแล้วนะครับเย้จานที่สองนะครับคือดงบุริหมูรวมซึ่งร้านนี้มีนอกจากจะมีหมูกรอบชาชูแล้วยังมีหมูชาชูและหมูย่างด้วยทำแบบดงบุริสไตล์ญี่ปุ่นก็จะมีไข่ด้วยเนาะน่ากินทีเดียวนะครับ สิบนาทีจับเวลาสตาร์ทเริ่มได้ครับ
ไอ้ยะ
ขอให้เครื่องแน่นมาก
เดี๋ยวนะผมขอวางลงตรงนี้
ก็คือเรียกว่าแน่นทั้งข้าวแน่นทั้งหมูนะฮะแล้วเป็นสามหมูด้วย
เหมือนคัตสึด้งเลยพี่
ใช่ใช่ใช่
เหมือนคัตสึด้งเลยแต่ว่าเขาเขาเขาใช้หมูแบบ
หลัก
อย่างอื่นเนาะ
ก็ใช้หมูของร้านเขาไงมาทำแทนที่จะเป็นที่จะเป็นทงคัตสึอร่อยนะ
ของร้านนะครับอร่อย
นอกเหนือจากชัยชนะแล้วว่าสิ่งสำคัญที่คนชอบมาแข่งรายการเราเพราะว่ามันอร่อย
อร่อยอร่อยจริง อร่อย อร่อย
ตาหนึ่งขั้นตบโต๊ะแรงมาก
คนโต๊ะอร่อย ซื้อกลับได้ไหม
ฮะ
ซื้อกลับซื้อกลับ
เออก็นั่นแหละก็ถือว่าเรียกว่าจะพูดว่าไงเดีย คือคนแข่งของเราอ่ะนอกจากจะมาแข่งแบบว่าหวังชัยชนะสำคัญก็คือนี่แหละได้มากินอาหารอร่อยๆที่ Eat Around Bryan คัดสรรมาเนาะ
ดีตรงนี้แหละครับ <laughs> เติมมีบาทนะร้านเขาให้เยอะอยู่พี่
ให้เยอะเนาะ ก็คือ แต่ก็ถือว่าหมูข้าวก็สมดุลเนาะไม่เหมือนบางร้านเนาะ
ผมดู
ให้ข้าวเยอะแล้วหมูน้อยอย่างเงี้ย
อันนี้หมูก็เยอะนะ
อันนี้แบบหมูเยอะกว่าข้าว
เออหมูเยอะกว่าข้าว
อร่อยมาก
อืมสามหมูอะ
อืม
อยากให้ชิมทุกหมูเลย จานสอนทุกคนยัง happy กันอยู่นะครับ
อืม ไม่แข็ง เนื้อนุ่มหนังกรอบ ฟูอร่อยครับ
อืม
อืมอร่อย
เวลาผ่านไปสองนาทีครึ่งนะครับ ก็จะพิสูจน์จริงๆว่าเห็นชามอะไรอย่างเงี้ยข้าวแน่นหมูแน่นจริงๆเพราะทั้งสองคนยังกินได้มันครึ่งชามเท่านั้นเอง เรียกว่า จุกจุก วันนี้เบรอันอยู่หลังกล้องคนเดียวนะฮะไม่มีผู้ช่วยไม่มีกองเชียร์นะฮะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าคนแข่งของเราก็ต้องพึ่งพากำลังใจของตัวเองแล้วล่ะฮะ เบรอันก็เชียร์สองคนนะฮะแล้วยังคาดเดาไม่ได้ว่าใครจะเป็นแชมป์ในแมตช์นี้ตาลจะรักษาแชมป์ได้หรือหนำเลียบจะล้มแชมป์กันแมตช์นี้แหละ ลุ้นมากจริง ที่กะด้วยสายตานะครับเหมือนข้าวตาลจะพร่องของลำเล็บเล็กน้อยแล้วนะตอนนี้นะ ไม่เป็นไรฮะมีเวลาสิบนาทีฮะใช้เวลาให้คุ้มค่าฮะ ใครหมดก่อนก็นั่งรอไปเท่านั้นเองฮะ ยังไม่ทันห้านาทีนะครับตาลของเราคำสุดท้ายไปแล้วนะครับนำเลือเดินประมาณ
อร่อยครับ
สองสาม คำเนาะ ก็เรียกว่าใช้เวลากันแบบ รวดเร็วทีเดียวนะฮะ ห้านาทีผ่านไปนะครับ ตาลที่บอกว่าหิวโหยมากนะฮะก็ กวาดเรียบหนำเดียวก็ตามไปยังถือว่าในระยะที่ค่อนข้างจะใกล้กันอยู่นะฮะ
หมดแล้วครับ
นี่ตาลหมดแล้วนะฮะ ยกชามขึ้นมาชูที่ตาล
อืม
ให้เห็นว่าหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
นี่หนำเลียบยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ หกนาทีผ่านไปหนำเลียบก็เรียกว่ากำลังกวาดชามนะครับก็คือใช้เวลาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการที่ปล่อยให้ตาลรอไปแล้วหนึ่งนาทีเนี่ย มันเป็น strategy บางอย่างหรือเปล่านะ
ผมอาจจะอิ่มก่อนก็ได้นะ
ในหมดไปแล้วนะครับสำหรับจานที่สองนะฮะ จานที่สามคือบะหมี่หมูกรอบและหมูย่างสิบนาทีสตาร์ทเริ่มได้ครับ
หมูย่าง ลุย
แต่ร้านนี้เขาให้เนื้อเยอะมาก
เออสะใจดิ
เน้นเลยอะ
ไม่ห่วงไม่ห่วง
จริง ให้เยอะและอร่อยด้วย
ผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วนะครับ ให้ดูนะครับของตาลก็คือเส้นหมดไปแล้วนะครับ
ก็เนื้อเนื้อ
เหลือแต่เนื้อส่วนของเลียบก็ยังคงเหลือพอสมควรเนาะ แต่ก็อย่างว่าสิบนาทีใช้เวลาบริหารให้ดีๆ ตาลเกลี้ยงภายในเวลาสี่นาทีนะครับ ยังไม่เกลี้ยงยังเหลือหน่อยนึง
นิดนึงหรือหมูกรอบสามชิ้น
เหลือหมูกรอบสามชิ้นภายในตอนนี้สี่นาทีผ่านไปนะครับ ลำเลียบของเราก็ ตาลหมดแล้วนะครับชูชามนะครับ
ชูชามชูชาม
ชูชามนะครับนี่ ภายในเวลาไม่ถึงห้านาทีนะส่วนน้ำเล็บก็ยังคงรักษามาตรฐานแหละ ก็ตอนนี้เท่าที่ดูเกมผ่านมาสามชามเนาะตาลเขาก็จะแบบ กินแบบเรื่อยๆเร็วๆส่วนน้ำเล็บจะค่อนข้างแบบเหมือนเว้นระยะในการกินอยู่บ้าง
น้องเขาดื่มด่ำที่น้องเขาดื่มด่ำกับรสชาติหมูกรอบ ของร้าน
นั่นแหละซึ่งมันน่าสนใจมากว่าจะยังไง
หมูกรอบร้านนี้ไม่มันนะครับผมเชียร์เลย
นี่
เพราะว่าเอ่อหมูกรอบบางร้านนะมันมันเยอะมากแล้วกิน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 เยอะแล้วมันเลี่ยนอันนี้ไม่เลี่ยนเลยกินได้เรื่อยๆเรียนเชิญนะครับ
นี่ เพราะเขาเป็นหมูกรอบชาชูไงฉะนั้น การทำของเขาก็จะมีเนื้อเยอะแล้วก็หนังกรอบ อันนี้เหลือผักนะครับถือว่าได้หมดเวลาภายในเวลา โอ้โห อันนี้เนี่ยว่าเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีหมดไปแล้วนะครับอ่าชามที่สี่ถือว่า เพิ่มรสชาติหน่อย
อืม
กะเพราหมูกรอบราดข้าวซึ่งก็คือ
จัดจ้านจัดจ้าน
หมูกรอบจุกๆปิดหน้าข้าวทีเดียว สิบนาทีสตาร์ทเริ่มได้ครับ
สภาพเหมือนกินดงเงี้ยใหม่อีกรอบ
เหมือนเรา <coughs> มันรีรันใหม่
รีรันใหม่
เดี๋ยวเพิ่งเปิดคลิปเมื่อกี้
เป็นไงฮะที่นี่กะเพราถึงไหมฮะ
ถึง
จัดจ้าน
ถึงแต่ไม่ขนาดกินไม่ได้นะกำลังดี
เออ อืม ผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตาลกับเลียบก็ประมาณครึ่งชามทั้งคู่นะฮะ ทั้งสองคนยังสู้ไหวอยู่ไหมฮะ
ไหว
ให้ช่องเอาชามห้ามาเลยไหมฮะ
อะไรนะ
ให้ช่องเอาชามที่ห้ามาเลยไหมฮะ
อืม
มาเลย
ตอนนี้เรียกถึงขั้นทำหน้าแบบว่า
น้องเริ่มรักแล้ว
เรียบคือเลิกลากแล้ว หนำเลียบที่ว่ากินดุที่สุดในย่านรังสิต เจอแชมป์ของเราเข้าไปถึงขั้น
ย่านรังสิตมีคนนะ
เออ
มีแค่ในกลุ่ม
เออมีแค่ตอนนี้หนำเลียบคือเริ่มเลิกลากแล้ว
เริ่มเผ็ดแล้ว
ห้านาทีผ่านไปนะครับ
แต่ยังอร่อยนะ
ตาลก็จะหมดชามแล้วหนำเลียก็จะหมดชามแล้ว
ยังอร่อย
รายการที่ห้ายังไม่ออกจากครัวเลยไบรอันต้องไปตามเร่งอีกรอบนึง ภายในเวลาไม่ถึงหกนาทีนะครับตาลก็หมดชามอีกแล้วฮะแล้วบทชูชามไหมนะฮะชูชามฮะ นี
เหลือแต่พริ่กกินไม่ไหว
เหลือแต่พริกนะฮะเออหนำเลียเราก็คำสุดท้ายแล้วนะฮะตอนนี้ หกนาทีครึ่งผ่านไปนะครับเลียบของเราก็ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยชูชามนะฮะเรียกว่าชูชามเลยฮะ ชูชามมาชูชามนี่นะฮะก็เหลือกะเพราพริกนิดหน่อยนะฮะ สี่ชามที่สั่งมาหมดแล้วฮะ เดี๋ยวสักครู่ชามที่ห้ามา รบกวนนั่งพักก่อนตอนนี้แหละจะเป็นจุดอ่อนว่าจะอิ่มเลยจะไปต่อได้นะฮะจานที่ห้าที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับมาม่าหม้อไฟหมูกรอบนะฮะเรียกว่าเพิ่งจุดไฟกันเลยทีเดียวเดี๋ยวรอให้ไข่สุกเราจะได้เริ่มแข่งกินดุกันต่อไปนะครับเป็นไงฮะหลังจากที่เห็นจานที่ห้าแล้ว
น่ากิน
นี่
น่ากิน
และที่เว้นระยะรอนานพอสมควรนะฮะก็จะมีผลต่อความอิ่ม แต่เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไงต่อไปฮะคิดว่ามาม่าเราเดือดแล้วไข่เนี่ยสุกแล้วนะครับ
ครับผม
เราจะได้เริ่มต้นแข่งขันกันต่อนะครับ สิบนาทีสตาร์ท เริ่มได้เลยครับ
โกยก่อนอย่างแรก โกยลงจานก่อนดู
จานนี้คือ last boss เพราะว่าปริมาณหมูกรอบจุกๆแล้วก็ความร้อนและความเผ็ดทุกอย่าง
อืม ทั้งหมูกรอบทั้งเส้นนะพี่เส้นเส้นก็เยอะอยู่นะ เขาให้กินสักสามคนนะ แต่เรา
ไม่รู้
เรากินคนเดียว
เรากินสองคนแต่คนละหม้อ
ก็
คนละหม้อเขาคนเดียวต่อหม้อนั่นเอง
หมูกรอบเขาอ่ะปกติมันหั่นหนึ่งแว่นใช่ปะแต่เนี้ย
มีสามชิ้นปะ
สามชิ้น
ตูดปากเลย
มันก็เลยแบบหมูกรอบจุกๆเหมือนกัน
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนหมูกรอบขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไม่อร่อย เดี๋ยวจมน้ำนานมันไม่อร่อยอ่า
ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะเพื่อ
เพื่อความอร่อย
กำจัดความร้อนด้วย เวลาผ่านไปนาทีครึ่งก็คือใช้เวลาตักไปแล้ว
ตักกันก่อนนาทีครึ่งตักกันก่อน
ใช้เวลาตักก็คือเกือบสองนาทีแล้วนะครับคือตาลเนี้ยตัก เรียกว่าน่าจะหมดหม้อแล้ว คาดว่าสิบนาทีน่าจะไม่หมดทันนะครับชามนี้อาจจะต้องขยายเวลาไปยี่สิบนาทีเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขยายเวลานะครับสำหรับชามนี้เป็นยี่สิบนาทีนะฮะ
ยี่สิบเลยเหรอ
เพราะว่า นี้ผ่านไปแล้วสี่นาทีอ่ะดูปริมาณที่เหลือก่อน
เสียเวลาการตัก
เพราะว่าร้อนครับผม
อืม เห็นควันแล้วก็แบบ
ฟุ้งฟันฟูฟ่อง
เพราะเราเวลาที่ตาลชนะสมัยแรก
ขนาดต่ำ
จานที่ห้าขนาดปกติแต่นี้คือ มาทั้งหม้อไฟเลยเดียว ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับ เหลืออีกสิบนาทีหลังนี่แหละฮะ มันจะมีการยอมแพ้เกิดขึ้นหรือว่าจะมีการเหลือเกิดขึ้นหรือเปล่า ลุ้นมากๆเลยงานนี้ แต่สองคนคือเป็นนักสู้นะไม่มีใครยอมแพ้นะทุกคนก็คือกินไปเรื่อยนะ เป็นศึกที่ไม่มีรางวัลแต่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันจ้ะ
อืมจริงๆแค่ได้กินก็คือรางวัลแล้ว
นี่
เออความอร่อยคือรางวัล
เลย
จริง
ส่วนความอิ่มอ่ะคือทรมาน
ไปสิบเอ็ดนาทีแล้วนี่ของตาก็จะเหลืออย่างนี้นะฮะของน้ำเดือที่ตักมาเต็มแล้วประมาณนี้นะฮะ
อันนี้เหลือเส้นอันนี้เหลือหมู
อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับ ว่าจะยังไงนะฮะ เหลือเวลาอีกแปดนาทีนะครับตาลที่เร็วมาตลอดเริ่มนิ่งนะครับ เหลือเวลาห้านาทีนะครับ ทั้งสองคนสามารถ จัดการชามนี้ได้หมดภายในห้านาทีหรือเปล่านะ <laughs> ตาล มีสีหน้าครั้งแรกแต่แข่งมานะฮะ เรียบเองก็หันมองก็ใช่ว่าจะมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เหลือเวลาอีกสามนาทีครับ
กดดันแล้วนะ
กดดันจริงๆฮะ
อืม
เป็นการแข่งครั้งแรกที่มันกดดันมากๆขนาดนี้นะฮะ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลานะครับ เรียกว่า เป็นครั้งแรกที่เจอ การกินเหลือเกิดขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดสินอีกทีครับว่าเป็นยังไงครับ เราเห็นแล้วนะฮะอันนี้เราเอาตาชั่งของทางร้านแล้วนะฮะ เราเอาสิ่งที่เหลือในชามโดยที่เอาน้ำออกหมดแล้วนะครับ ดูที่จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เธอมองด้วยสายตามันยากจริงเว้ยจนถึงไอ้ช่างหลายรอบเพราะอะไรรู้ไหมของตาลอะสี่ร้อยกรัมพอดีเว้ยแต่ของนำเลียบอะสี่ร้อยกรัมเกินไปประมาณ สองถึงสาม โดยประมาณฉะนั้นเนี่ย ผู้ชนะก็คือตาลรักษาแชมป์อีกแล้วนะฮะ แต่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  ฐานะเจ้าของช่องเป็นคนมีอำนาจเยอะสุดเนาะ เนื่องจากครั้งนี้ชั่งกรัมแล้วอะ มันห่างกันไม่ถึงร้อยกรัมอะห่างไม่ถึงหนึ่งขีดอะคือหนำเลียบคือเกินประมาณแบบ สองขีดสามขีดแล้วจะมีความแบบโอเคมันจะมีส่วน error อย่างเช่นน้ำหนักใบผักน้ำหนักน้ำต่างๆนานา ขอตัดสินว่าในแมตช์หน้าเราจะทั้งตาและหนำเลียบ ไปเจอกับผู้ท้าชิงคนต่อไปจะเป็นแมตช์สามคน
โอ้โห
และเพื่อหาแชมป์หนึ่งคนต่อไป เพราะเนื่องจากว่าวันนี้คือ
เราเรารวมทีมกันไหมพี่
ก็ถือว่าขออนุญาตให้เป็นกึ่งเสมอแล้วกันเนาะเพราะว่ามันห่างกันนิดเดียวยังไงก็ตามนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากติดตามกินดุ
<laughs> โอเคครับ
challenge ทุกพุธสุดท้ายของเดือนทาง Eat Around with Bryan ด้วยนะครับเนาะ ใครสนใจคิดว่าเจ๋งกว่าเก่งกว่ากินดุกว่าก็สมัครเข้ามาได้ครับอยากให้ทั้งสองคนฝากผู้ท้าชิงคนต่อไปที่จะมาเจอคุณทั้งสองคนเลือกเป็นกำแพงสองชั้นเลยทีเดียวครับ
ให้ให้เกียรติแชมป์ก่อน
มากินด้วยกันครับมากินให้อร่อยด้วยกันจะทรมานหรือเปล่าไม่รู้แต่อร่อยแน่นอนครับผม
ก็ฝากถึงผู้ท้าชิงคนต่อไปจะบอกว่าจริงๆถ้ามีเวลาอีกผมกินหมดนะ แต่แค่ว่ามันตามเวลาเนาะ ก็หวังว่าเราจะได้ได้มาร่วมอร่อยด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับก็ฝากตามกินดุ challenge นะครับทาง Eat Around with Bryan ทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ด้วย กินดุ Challenge อี พี หน้า ทั้งสองคนจะเจอกับผู้ท้าชิงคนไหนและหารอย่างไรฝากตามด้วยนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ